นวัตกรรมจะเปลี่ยนโลกได้ยังไง เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเบื้องหลังของนวัตกร ผู้พัฒนาเทคโนโลยี AR สร้างการเรียนรู้ได้อย่างสมจริง ที่สันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ พื้นที่ป่า 10 ไร่ของเก๊าไม้ล้านนา ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติขนาดย่อม ที่พาทุกคนเข้าไปเรียนรู้เรื่องราวของธรรมชาติ ผ่านนวัตกรรมป่าเสมือนจริง ด้วยเทคโนโลยี AR ที่สร้างการมีส่วนร่วมได้ตลอดเส้นทาง แค่สแกน QR Code และเข้าแอปพลิเคชัน
เรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้วอะครับ มันควรจะมีอะไรที่ส่งเสริมเรื่องการเรียนรู้ได้เยอะกว่าการที่คนเขาเดินเข้าไปในป่า เพราะธรรมชาติจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเท่าที่ตาเราเห็นนะครับ บางทีเราก็ต้องจินตนาการถ้าเราบอกเด็กว่าแบบยกตัวอย่างเช่น ในพื้นดินเนี่ยมันมีเห็ดอยู่นะ หรือว่าป่าเนี่ยอนาคตต้นไม้มันจะโตขึ้นมามาก มีสัตว์มาอยู่เยอะแยะ มันต้องจินตนาการเยอะครับ มันคงจะดีกว่ามั้งถ้าเกิดมันมีอะไรช่วยให้คนที่เข้าไปชมเนี่ยเขาเห็นภาพได้แล้วก็สนุกไปกับมันได้ด้วย โดยเฉพาะเด็กๆอ่ะบางทีเขาไปทำกิจกรรมแบบนี้มันก็เบื่อง่ายนะครับ ก็เลยเป็นโจทย์ว่าเราใช้ AR เนี่ยเข้ามาช่วยในการส่งเสริมการเรียนรู้ ให้การเรียนรู้มันสนุกมากขึ้น ก็จะทำให้ผู้เข้าชมเขา enjoy มากขึ้น ครับ
โจทย์ที่ท้าทายของการเรียนรู้เสมือนจริง อยู่ที่การออกแบบเนื้อหาให้น่าสนใจ จากการสนับสนุนของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ สร้างเป็นนวัตกรรมที่ทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา รวมไปถึงเกมที่สนุกสนาน ช่วยสร้างการมีส่วนร่วม
คือผมเรียกว่าทั้งหมดมันคือนวัตกรรม มันไม่ใช่แค่ AR ไง เพราะว่าเราปั้นทั้งก้อนนะครับ คือการที่คนมาการเรียนรู้มันจะเป็นชุดความคิดที่ท้ายสุดคนเขาได้อะไรออกไป มีแต่ AR เขาก็ไม่เห็นอะไรอะครับ เพราะป่ามันก็มีส่วนที่เราทำเป็น sandbox คือป่าธรรมชาติเนี่ยคนจะเข้าไปใช้ประโยชน์บางทีมันก็จะมีข้อจำกัดนะครับ แต่เรารู้สึกว่าไอ้พื้นที่ธรรมชาติอย่างเงี้ยเราออกแบบได้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะทดลองอะไรกันกับใช้ประโยชน์อะไรกับมันได้บ้าง
ป่าเสมือนจริงแห่งนี้เปิดโอกาสให้เยาวชน รวมถึงนักท่องเที่ยวได้เข้ามาศึกษาธรรมชาติ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ และเป็นพื้นที่ทดลองขนาดย่อม ร่วมกับมหาวิทยาลัยได้ในอนาคต และนี่คือหนึ่งในนวัตกรรมที่สร้างผลกระทบให้กับสังคมได้อย่างยั่งยืนครับ ตอนต่อไปเราจะพาทุกคนไปหาคำตอบกับนวัตกรรมอะไร รอติดตามกันได้เลย